อากาศหนาวมาก โอ้ เสียวมากเนี่ย เสียวจะไม่สบายอีกแล้ว วันนี้วิ่งเป็นวันสุดท้าย วันสุดท้ายก่อนที่จะไปมาราธอน อ่า จะหยุดเท่าไหร่ วันนี้วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ หยุดสามวัน วันเสาร์มีแข่งมาราธอน โอ้ ต้องพักร่างกายให้มัน ให้มันกลับมา เอ่อ ให้พลังมันเต็มเปี่ยม แล้วก็ไม่เจ็บ ไม่เจ็บน่องเจ็บขาอะไรอย่างเงี้ย ให้มัน อ่า เขาเรียกอะไร ให้มัน recover ก่อน ไม่งั้นน็อก <sighs> โอ้ โอ้ ไปแอบส่องก่อน มองเห็นกล้วยน้ำว้าด้วย เป็นโรงเรียนคริสเตียนนะ เออ เขามีกล้วยน้ำว้าจริงด้วย เออ งงนะ มีกล้วยน้ำว้า เห็นไหม เขามีต้นกล้วยอ่ะ เออ มีกล้วยน้ำว้านะ กล้วยน้ำว้าเขาเรียกอะไร อ่า fingers banana fingers banana ดอกอันนี้นะ เห็นไหม ดอกอันเนี้ย ที่บ้านเราอ่ะ ที่ภาคเหนือ เวลามันออกใหม่ๆ ที่มันอ่อนๆ เอาไปใส่แกงแคนะ อร่อยมาก ใส่แกงแค เวลามันออกอ่อนๆ นี่ไม่ค่อยเห็นอะ จะมาเห็นอีกทีมันแก่แล้ว เดี๋ยวต้องไปไล่ดูที่บ้าน เพราะที่บ้านก็มีต้นนี้ ได้เก็บใส่แกงแค อ่า วันนี้นะ อากาศอะ ตื่นมา เก้าองศา หนาวโคตร หนาวโคตร อู้ เด็กๆเต็มเลย ป้ารถเมล์ต้องปิดก่อน <laughs> อายเด็ก ท่าทางจะคึกคืนอยู่นะวันนี้ ปกติไม่ค่อยรถเยอะอย่างนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร วันจันทร์เนี่ยจะค่อนข้างเชียบ เงียบเชียบเลย วันอังคารมาวุ่นวายจังวันนี้ ดูรถสิ โอ้โห เยอะแยะเลย อยู่ตรงแยกคนดูเยอะแยะปิดกัน แดดดีดีนะ แต่ว่าหนาวนะ เมื่อวานเนี่ยทำงานอะ เปิดฮีตเตอร์ทั้งวันเลย <laughs> อุ้ย ข้างนอกอะ อากาศข้างนอกนะ ประมาณตอนเช้าเลยอะ อากาศข้างนอกประมาณ เจ็ดแปด องศา แต่ใน ในที่ทำงานอะ ยังสิบห้าอยู่เลยอะ สิบห้าไม่ได้นะ ลูกค้าตายนะคะ เปิดฮีตเตอร์ให้ลูกค้าทั้งวันเลยอะ วันนี้ก็ต้องเปิดเหมือนกันอะ ข้างนอกมีแดดแต่ข้างในอะหนาวมาก งงเหมือนกัน เหมือนกับว่า อ่า มันเก็บความเย็นไว้ข้างใน ไปแล้ว มาถึงบ้านละ